สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า กะขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าให้กันเนาะพี่น้องเนาะกะบ่เป็นหยังจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าผู้ใดห้ามบ่อยากให้ยายไพศรีเว้าเอาเงินมาให้ยายไพศรีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันยายไพศรีบ่เว้าเพิ่นก็บ่จ่ายเงินยายไพศรีเนาะคันผู้ใดห้ามบ่ให้ยายไพศรีลงคลิปแล้วบ่ให้เว้าเอาเงินมาให้ยายไพศรีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คันบ่เว้าเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นให้เว้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคลิปให้เฮ็ดคลิปให้เว้าคันบ่เว้าก็บ่ผ่านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องเว้าเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของอาจารย์กรมบ่ต้องดราม่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ต้องดราม่ากันจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มักบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องถ้าใครเข้ามาช่องยายไพศรีแล้วไม่ชอบยายไพศรีพูดบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจ๋าช่องอื่นเพิ่นมีให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะยายไพศรีกะขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่ชอบยายไพศรีและเข้ามาเบิ่งขอให้งวดวันที่31เนาะพี่น้องเนาะ/7/66นี่ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะ บ่ต้องดราม่ากันจ้ะพี่น้องเนาะแล้วยายไพศรีก็บ่ปิดคอมเมนต์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะบ่ปิดพร้อมจ้ะเพราะว่า มีแค่คนคนเดียวเนาะจ้ะพี่น้องที่เว้าว่ายายไพศรีเนาะยายไพศรีบ่ใส่ใจจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็เข้ามาฟังคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นมักเว้าก็เพิ่นเว้าไปค่ะพี่น้องค่ะ เนาะบ่ต้องไปอันนี้กันบ่ต้องไปดราม่ากันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนี่ยแนวเลขว่าเฮาสิถูกเลขนี่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอาจารย์กรมเราบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้333ตัวอันนี้ก็890ก็ออก30เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า096แล้วก็678เพิ่นบอกว่า096กับ96เด้อแนวทางของอาจารย์กรม7ที่อาจารย์กรมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดบ่มักเราหรือว่าอยากเบิ่งคันเบิ่งกันอดเบิ่งแค่ภาษีบ่ได้อีหลีเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องปิดเสียงเนาะลดเสียงลงเนาะพี่น้องเบิ่งแต่ตัวเลขเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายไพศรีบ่เว้าบ่ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพของยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกก็บ่ได้ไปฆ่าคนตายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาอีหลีเว้าความจริงเนาะจ้ะ ไม่ได้ทำไม่ได้ด่าผู้ใดเว้าผิดเว้าถูกก็บ่ได้ด่าผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นก็มีให้เบิ่งอยู่แล้วคันบ่มักเบิ่งยายไพศรีก็เบิ่งตัวเลขไปพี่น้องจ้าอย่าดราม่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเศร้าดราม่ากันเนาะค่ะเนาะเศร้าว่ากันเนาะจ้ะมาเบิ่งอันนี้ เลขเทวาโชคลาภโดนๆเพิ่นมาเพียงหนึ่งพี่น้อง 3 ตัวบนอยู่ที่ 691 ข้างล่าง 53 จวดจาดค่ะพี่น้องจ้ามักกระจวด ผู้ใดบ่ดราม่าก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์เนาะแบบบ่ขามโฆษณาแฮงเฮงๆรวยๆปังๆเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิง2ตัวเพิ่นค่ะพี่น้อง ใบนี้เขาดูพี่น้องจ้ามาเบิงค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเพิ่นเข้า30เนาะจ้ะมาเบิงค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเลขออกวันจันทร์เนาะเพิ่นบอกว่า8 18 14 19 98 94 99 28 24และ29 3ตัวเพิ่นเน้นอยู่ที่914 924 998ว่าซั่น424นี่เป็นตัวรองว่าซั่นพี่น้องเป็นตะลิตนเพิ่นเนาะ424มานำกันบัก3ขาตัดออกไป1ว่าซั่นพี่น้องเอ้าว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขติดล่าง 100% จากแนวทางน่าจะเป็นแนวทางของแอตตะวันเนาะถ้าจำชื่อเพิ่นบ่ผิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เพิ่นว่างวดนี้เนาะจ้าเนาะ มันแม่นงวดนี้บ่ล่ะพี่น้องเลขติดล่างมันออก14ตะเหิงแล้วนี่ มันแม่นงวดนี้บ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแค่ไปสีเบิ่งกันน่ะ เลขเด่นวันอ๋อเป็นเลขเด่นวันจันทร์เนาะจ้าเลขเด่นวันจันทร์เลขกำลังวันของวันจันทร์เพิ่นว่าเลขติดล่างอยู่ที่7กับ8ว่าซั่นเป็นแนวทางของวันจันทร์เนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นงวดใดแต่ว่า เป็นเลขของวันจันทร์นะเนาะพี่น้องจ๋าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างว่าซั่นของหลวงปู่ชัยเนาะจ้าดับหาล่างเนาะพี่น้อง เอาเข้ามาเบิ่งแล้ว ผู้ใดเบิ่งแล้วมีความสุขกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาขอให้รวยๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปโลดพี่น้องแฮงว่าแฮงกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเลขอัน คนล็อกเลขว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วให้3กับ4มา3เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้7กับ8ว่าซั่นพี่น้องจ้าเอามากระจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของย่าศรีปทุมมาหรือว่ายายลาเนาะเพิ่นบอกว่า265 365 325 2ตัวอยู่ที่65 35 25ข้างล่าง06กับ07ข้างล่างสิมี0อีหลีแหละเนาะพี่น้อง0บน0ล่างแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าแนวทางน่าจะเป็นแนวทางสูตรบน2ตัวว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นเด่นอยู่ที่73 93และ13 94 95ว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดจานงวดที่แล้วเข้า30ตรงเด้อพี่น้อง อันนี้น่าสิเป็นสูตรแนวทางของแอดราชพฤกษ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวว่าซั่นคุณหญิงงามฤทัย คุณหญิงงามฤทัยกับคุณหญิงงามใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาคุณหญิงงามฤทัยงวดที่แล้วให้50มาคู่โต๊ดเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า83 83ว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดจัดคุณหญิงงามฤทัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บุญมนัสเนาะค่ะเนาะ เด่นบนงวดที่แล้วเข้า3เนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า7814มาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางเด่นข้างเทิงเพิ่นว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางถ้าสูตรบ่ผิด2ตัวเทิงสิเหลืออยู่แค่01 04 06 08 14 16 18 46 48และ68มาบนแน่นอนถ้าสูตรข่อยบ่ผิดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันนายนะว่าซั่นพี่น้องคันบ่แม่นของแท้ขอโทษขออภัยแต่ว่าคนพ่นเพิ่นลงเนาะเพิ่นว่าของแท้ว่าซั่นเอาเบิ่งแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็จนกว่าจะมาอีกเนาะค่ะเนาะนายนาตะวาลายเส้นเพิ่นแม่นอยู่เด้อพี่น้องเนี่ยลายเส้นนายนาอันเนี้ยแม่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าบน04 3ตัวอยู่ที่704ข้างล่าง70นายนะว่าซั่นพี่น้องจ้าเอ้าว่าไปค่ะพี่น้องขั้นมากระจวดจาดเนาะค่ะเนาะนายนะว่าซั่นพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้อีกเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นมีมาอีกแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นลายเส้นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพีงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นเขียนผิดเด้อพี่น้องที่ออก530นี่เนาะเพิ่นเขียนวันที่ผิดเนาะจ้ะงวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขที่ออก02กับ05ว่าซั่นพี่น้องคะ1 12 14 15และ16จวดจาดค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวเพิ่นเน้นคือ02กับ05มากระจวดจาดฟาดบึ้มแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขหลงทางว่าซั่นพี่น้องเลขหลงทางของแอดนาคิโนมาบ่ฮอดข้างล่างเด้อ7ว่าซั่นพี่น้องเลขหลงทางของแอดนาคิโนงวดนี้อยู่ที่7เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพว่าซั่นชุดนี้ก็เดินมานานแล้วเด้อว่าซั่นยังบ่ทันได้หลุดอยู่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าตามต่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าชนแล้วดับ4ล่างว่าซั่นค่ะพี่น้องจากแนวทางเทพบรรลือแสดงว่า04ล่างบ่มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดับ4ล่างเทพบรรลือแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่ว่าซั่นแนวทางของละอ่อนเหนือเนาะค่ะเนาะสูตรใหม่ละอ่อนเหนือเราบอกว่างวดที่แล้วแนวทางถึงเพิ่นเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นว่า30ว่าซั่นพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า93แน่นอนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอ้าวพิจารณาแนวทางหน่อยค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพิมนเนาะจ้ามาเบิ่งชุดเต็ม แอดพิมนว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าหา30เนาะจ้าเนาะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาชุดเต็มอยู่ที่ 7 4 9 8 7 8 9 2 3 5 7 และ 59 เนาะจ้ะหลักร้อยอยู่ที่ 2 และ 3 พี่น้องจ๋า2 4 7 2 4 9 2 8 7 2 8 9 2 5 7 และ 2 5 9เพิ่นฟันหลักร้อย2เด้อพี่น้อง จากแนวทางของแอดพิมลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ็กปังปุริเยตำเล่าเพิ่นเขาดีได้พี่น้องว่าเบิงตำไทยค่ะพี่น้องคะ27 37 28 38 29 39 738 739 638 และ 639 เอ็กปังปุริเยคันอ่านผิดขอโทษได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดนมวสันพี่น้อง แอดนมบอกว่าบนตัวเดียวอยู่ที่9วสันแนวแอดนมรุดหลายงวดแล้วมาเบิ่งวันนี้ว่าจะเดินดีบอเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดสรุปบนล่างเน้นๆมาแล้วว่าสันอาจารย์ตั้มมาจำสัญญาเนาะค่ะ60 94และ97มักตัวใดกระจวดเด้อว่าสันค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าทดลองล่างว่าสันพี่น้องจ้าทดลอง2ตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าสันงวดที่แล้ว355ว่าสันพี่น้องจ้า มา350 530เนาะมาคูโตดบนเนาะจ้างวดนี้336ว่าสันตัวใดสิมาพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนเมืองเลยว่าสันพี่น้องจ้าแนวทางคนเมืองเลย เด่นอยู่ที่7ว่าสันจ้าพี่น้องจ้าล่อง3เนาะค่ะ570 573 70 73ข้างล่างแลน2กับ9เนาะจ้าเน้นๆคือ92กับ02ว่าสันเพิ่นเฮ็ดมาให้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอาจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า